โอเคนะครับ นี่ น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนวัสดุไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ที่ เขามากับ ตัว ในกระถางที่ส่งมาตอนแรกมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นดินดินแล้วก็มีใบก้ามปูอะไรต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เราใช้อยู่ปกติ ก็เดี๋ยว ผมคิดว่าผมต้องแช่ วิตามินแล้วก็ให้เร่งรากมันนิดนึงนะครับ เพราะว่ารากยังค่อนข้างน้อยอยู่ อันนี้ ด้านในมันจะห่อสแฟกนัมมอสน่าจะเป็นตอนที่ เขาเอามาล่อรากตอนยังไม่ได้ตัดยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาผสม อะไรล่ะ ผสมน้ำยานะครับ ที่ผมจะใช้ก็จะมี Earth Root นะครับ อันนี้ แล้วก็ จะใส่ HB101 เข้าไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมใส่อันนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็เอา รากของมันเนี่ยแช่ลงไปเลย ผมจะแช่สักประมาณ 20 นาทีนะครับ รากก็ยังถือว่าแข็งแรงนะ แต่คิดว่าน่าจะต้องอบ เพื่อให้มันออกแตกแขนงรากออกมามากกว่านี้ก่อน ถึงจะวางปกติได้ แช่เอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณ 20 นาที แล้วก็เราเอาไป ลงวัสดุปลูกต่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมเอาลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นวัสดุที่ใช้ ก็จะมีเพอร์ไลท์ ผสมกับสแฟกนัมมอส แล้วก็ มะพร้าวสับนิดหน่อย เปลือกสนอะไรแบบนี้ครับ ก็ใส่ปนๆกันไป แต่ว่าจะเน้นเพอร์ไลท์เป็นหลัก โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เอาอันเนี้ยไปเข้าตู้อบนะครับ วันนี้ก็ จะมาลองดูนะครับว่า felix ที่ว่า เราได้มาตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยอดก็เริ่มแทงออกมาแล้วนะ แล้วก็กำลังจะกางใบที่2แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุที่ใช้ก็นี่เลย สแฟกนัมบวกกับเพอร์ไลท์นะครับ เมื่อกี้ตอนเอาออกมาแบบ แอบโดนนี้นิดนึง แต่น้องคงยังสู้ต่อ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ โอเค